คนเยอะมากนะครับ ใส่โฟมนะครับเพราะว่าคนเยอะนะครับเลยใส่โฟม ก็
สามร้อยบาทจ้า
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้สองร้อย
ใช่ค่ะ
หมูกรอบนี่สองร้อยนะครับอันนี้ก็ ชามพิเศษนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่ะก๋วยจั๊บมิชลินโอเคไหม
น้ำจิ้มน้ำซุปอร่อย
เดี๋ยวผมจะบอกให้ มันมีความเข้มข้นของน้ำซุปมากเลยนะครับแล้วก็หอมพริกไทยมากเลยนะครับขอชิมเส้นหน่อยนะครับ
ปีล่าสุดปีสองพันยี่สิบสามเลยนะ
เส้นนะครับ ก็หลายอย่างอยู่นะครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งเหรอ
มีปอดด้วยนะครับส่วนนี้ก็หมูกรอบในก๋วยจั๊บนะครับ
อามาอร่อย อร่อยกว่านั้น
เรียกว่าแพงแต่
อร่อย
ก็ถือว่าโอเคนะ อ่าทุกคนว่าโอเคนะครับ <laughs> ก็ดูราคานะครับเล็กหกสิบใหญ่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีไข่สิบบาทมีปลาท่องโกนะครับก็กินไปแล้วนะครับโอเค